มื้อนี้จะมาพิสูจน์ว่าเหม็นหยังอยู่ข้างในนี่ ย่านหนูตายอยู่บนฟ้านี่ ต้องไปพิสูจน์ ผู้สิพิสูจน์นี่ยืนอยู่นี่ <laughs> เตรียมอุปกรณ์กัน อุปกรณ์กะถุงมือ ผ้าปิดปาก หนูตายเหม็นแน่ๆ ได้กลิ่นอยู่นี่ ปิดปากกันเหม็น
มันเข้าได้ยังไงวะ
เอาตัวมันวิ่งอยู่บนฟ้ากึกกักกึกกักอยู่ ข่อยย้านคนเบียร์มันอยู่ข้างนอก แล้วมันก็สิมาตายอยู่แถวนี้ไง มันหนี พวกตาเบียร์นี่หนีมาตายหม่องอื่นเนี่ย ได้แล้ว เบิ่งกัน นี่เปิดฮูออกแล้ว นี่ เห็นไหม โอ้ย เห็นไหมครับ
โอ้ย เป่าออกมาแล้วนี่
ดมเอาโลดเจ้า แม่นอีหลีไง สิ่งที่ได้ คือหนูตายบนฟ้า ดีนะที่เอามันออกมาได้ มันบ่อยู่เลย คลิปนี้ก็คือยาฆ่าหนูโดยลำพัง แค่นี้ละ